สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามดึกๆเหมือนเดิมนะครับผม สายด่วนนะครับสายด่วนอสารคามนะครับผมงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้ามาหลายงวด นะครับเข้ามาหลายงวด นะครับเพิ่งจะหลุดงวดที่ผ่านมาโอ้ นะครับเอา นะครับมีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับ อสารคามอยู่ในสาย นะครับมาแล้วงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับจะเด่นตัวใดนะครับตัวใดเด่นเลขติดตัวใดนะครับมาฟังน้ำกันท่านผู้ชม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีอสารคาม โอ้เข้ามาหลายงวดก็เพิ่งหลุดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
อ่า
สวัสดี
<laughs>
เอฟ ซี ทุกคนเลยครับเออ
ครับ
เด็กหลุดเปิดตึง ตัวเด่นตัววิ่งครับ
ครับอืม บ่เป็นหยัง นะครับ
สวัสดี เอฟ ซีหลายๆ
อ่า
ครับผม
เอาไหมนะครับเอาขึ้นงวดนี้ละ อืม
ครับครับ
เพราะว่าท่านผู้ชมครับออกสารคามนี่ก็เข้ามาหลายงวดเดินดีอีหลีนะครับผมเดินดีอีหลี นะครับอืม
ครับ
งวดนี้กับ เอฟ ซี ก็รอกับถามกันเข้ามาอยู่นะครับว่าอสารคามได้มาหรือยัง นะครับเป็นยังไงครับงวดนี้
ครับผม แต่ว่ากันกองดีแล้วครับ
อ่า ครับ แต่ละงวดนี่ถูกมาถูกมาหลายงวดที่พี่น้องพอจะถูกปุ๊บต่องวดทันทีเลย <laughs> เนาะอาจารย์เนาะเออ
ครับผม ครับผมถึง
อืม
หาคัมภีร์ก่อนครับ
<laughs> เอาหาคัมภีร์อยู่มันบอก
ครับ
อืม
คัมภีร์ยุทธครับคัมภีร์ยุทธก่อนครับ
เป็นยังไงทั้งสารคามนี่ช่วงย่ำช่วงย่ำค่ำนี่ช่วงย่ำมืดนี่อากาศเย็นบ่
อากาศเริ่มเย็นเย็นแล้วครับยังเว้นลงร้อนเอา
เออแต่ว่า มันร้อนอยู่ด้วยครับบรรยากาศ บ่ค่อยบ่ค่อยเย็นปานใด
ร้อน เดี๋ยวนี้ก็ร้อนอยู่
ครับ
ครับผม
อืม พอไปครับคัมภีร์ <laughs> อสารคาม
ครับผมพอแล้วครับ
สิบหก
จดไปแล้ว
ธันวาคมหกหก นะครับ
ครับ
อ่า ครับผม
วิ่งวิ่งเจ็ดกับแปดด้วยครับเออ
วิ่ง เจ็ดกับแปด ครับ
ครับผม
เป็นบนล่างที่เก่าปะครับ
แปด ครับเน้นบนเน้นบนจะน้อยครับ
อ่าเด่นบนนะครับผม
เน้น เน้นบน
อ่า คือบนล่าง
กันล่างเข้าแล้วครับบนบนล่างเข้าแล้วครับ
แต่ว่าให้เน้นบน
แต่หนักไปทั้งที่บน
อ่าให้หนักบนท่านผู้ชมอสารคาม
ครับผม
เจ็ดกับแปดตัวได้เด่นครับ เจ็ดกับแปดตัวไหนเด่นครับ
เจ็ดครับเจ็ดเจ็ด
เด่นที่เจ็ดโอ้เจ็ดขึ้นมาแรงใช่เนาะนะครับผม
ครับมันชนเลขเจ็ดเลยครับ
อ่า
ครับผม
สูตรชนที่เจ็ด
ครับผม
ครับ เลขติดนะครับ
เลขเจ็ดมี หนึ่งสองห้าหกครับ
เลขติด
เสียงกับว่ามีหรอครับ
<laughs> เลขติดหนึ่งสอง ห้าหกนะครับเลขติดหนึ่งสองห้าหก
ครับผม เลขเจ็ดหนึ่ง
ครับ
ครับ
อืม
ประกบคู่ครับ
ครับ
มีเจ็ดหนึ่งครับ
เจ็ดหนึ่งครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองครับ
เจ็ดสองครับ
เจ็ดห้าเจ็ดหกครับ
เจ็ดห้าเจ็ดหก ครับ
ครับ แล้วก็แปดหนึ่งแปดสองครับ
แปดหนึ่งแปดสอง
ครับ หกคู่เจ็ดคู่กับแปดหกอีกคู่หนึ่งครับ
แปดหาบ่จับบ่อาจารย์
แปดห้า หลักมันบ่ได้นะครับผมเลยก็ ขาดไปเอาแปดหก
แปดหกเลยเอา
ครับ เก็บที่มันมาคู่แปดห้าจับได้เอาครับ
นะครับ <laughs> แต่ว่าอาจารย์บ่จับให้แปดห้า
ครับผมผม
โอ้ โอ้นะครับ
ครับ
แสดงว่า
เป็นว่าแปดห้าแล้ว
อ่า บ่มาแมันบ่บ่จับให้
ครับผม
เอฟ ซี
ครับหลักมันบ่เข้ามา
ลักบ่เข้าท่านผู้ชมนะครับ
ครับผมหลักแบบมันบ่เข้า
อืม อืมแต้มบ่ได้
ครับผม
อืม จับเน้นคู่ใดนะครับอาจารย์เน้นคู่ใด
มันจะอยู่ เน้นเน้นที่เจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดห้าครับเน้นสามคู่ครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดห้า แต่ว่าเจ็ดห้านี่มาได้มันบ่เจ็ดห้าที่จับเจ็ดห้า
ครับ ครับผมครับ
แปด แปดห้านี่ แต้มบ่ได้หรือจังไหนบ่บ่มาตามสูตรบ่
ครับผมผมว่าตามสูตรไหม
อืม อืม ลักแปด
แต่ว่าที่ออกมาจังเรื่องที่ออกมาแบบนั้นครับบ่รู้ครับ
<laughs> เออเอาเจ็ดหนึ่งคือ
เอฟซีมากับจับใส่เอาครับครับ
อืม
เอฟ ซี
ครับ
ผม ครับผม
เจ็ดหนึ่งนี่ ตอนนี้นะครับเนาะ ดังแห้งมาหลายอาจารย์มาหลายสำนักนะครับไปตรงอาจารย์ดัง
ครับ ครับผม
ไปตรงอาจารย์เพิ่นนำเจ็ด
บ่ได้ทำ
อืม
ครับผมบ่ได้เอากับพี่เพิ่นว่าเว้าเลยครับเด้อตามสูตรครับ
อันนี้ อันนี้ก็ตามสูตรแม่นว่าอาจารย์
ครับผมครับ
อาจารย์เพิ่นว่าตามสูตรของอาจารย์ได้พี่น้องเด้อตัวเลขอาจจะมาตรงกันนะครับเนาะแต่ว่าของเพิ่นได้ได้เจ็ดกับแปดอืม
ครับผม แม่นครับ
ตัวเลขนี้อาจารย์ก็ส่งให้บ่าวเฒ่าตั้งแต่ตองงวดผมได้ท่านผู้ชมได้บ่าวเฒ่าเห็นแล้ว
ครับผมตรงไข่ไว้เลยครับ
นะครับ อ่าส่งมาแล้วนะครับ
ครับ
จนว่าอาจารย์เพิ่นว่าถ้าตรง ถ้าตรงกับอาจารย์ดังเพิ่นบ่ลงก็ได้อาจารย์เพิ่นว่า นะครับบ่ลงก็ได้แต่ว่าบ่าวเฒ่าว่า
ครับ
เอานะครับบ่าวเฒ่าเห็นแต่ที่แรกแล้วนะครับก็ลงให้ เอฟ ซี คือเก่า อ่าตรงกระสร้างเพราะว่า
แม่นครับ
สูตรของแต่ละเซียนสูตรของแต่ละอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะอืมถ้ามันตรงกันก็ดี
ครับผม ครับ
ครับจังบ่ได้ไปหาหลายตัว
ครับผมแม่นครับ
<laughs> เออเน้นตรงๆไปอาจารย์
เน้นตรงครับเน้นตรง
อ่ะเอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันท่านผู้ชม
กลับไว้นำ
กันกลับไปนำนะครับผมหน้าจอท่านผู้ชมนะครับเนาะเอาสารคามก็อยู่ในสายนะครับผม สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวิ่งนะครับเจ็ดกับแปดนะครับเน้นบนด้วยพี่น้องเด้อแต่ว่าให้ติดบนล่างแต่ว่าชุดนี้เด่นบนนะครับเลขติดหนึ่ง สอง ห้า หกนะครับอาจารย์จับคู่ให้เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด หก แปด หนึ่ง แปด สอง แปด หก ขาม แปด ห้านะครับอาจารย์ว่าผู้ใดมักแปดห้าก็จับใส่เอาครับผมแต่ว่าในสูตรบ่ค่อยเด่นแปดห้าไม่ค่อยเด่นนะครับอาจารย์บ่จับให้นะครับเน้นๆเลยคือเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด ห้านะครับบ่าวเท่ากันนี่ครับเจ็ดหนึ่งไม่แห้งนะครับท่านผู้ชมครับหาไม่ได้แล้วลอตเตอรี่ตัวนี้ก็หาไม่ได้แล้วนะครับเลขดังนะครับนะครับผู้ใดมักนะครับถ้าผู้ใดมีเลขติดนะครับเลขวิ่งดีๆนะครับจับเลขวิ่งมาใส่เลขติดหรือมีเลขติดแม่นๆก็จับใส่เลขวิ่งของอาจารย์นะครับท่านผู้ชมมักชุดใดล่ะอาจารย์
มักมักกันเจ็ดเจ็ดนี่แหละครับที่จุดบูดที่จุดเน้นแหละครับ
ครับศูนย์บ่มีแม่นบ่งวดนี้บ่มีติดศูนย์บ่ของอาจารย์
มีติดสุด
บ่มีติดศูนย์
สุดบ่มากศูนย์
นะ สูตรบ่มาศูนย์นะครับผมอ่าเอาแคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับอสารคามนะครับผมแคปหน้าจอครับศูนย์ไม่มีนะครับอาจารย์ว่า
ครับ
<laughs> อืมผมว่ามันจะมีศูนย์อยู่ที่งวดนี่อืมฝันเห็นลูกแก้วครับ
ว้าวเขาฝันดีเด้เนาะ
ฝันดีไหมอาจารย์นะครับผม
ครับผม เห็นลูกแก้ว
ครับ
นี่ศูนย์ที่มาอยู่แต่ว่าสูตรตรงกันผมนี่มันมีศูนย์มา
ผมว่าสูตรศูนย์
ไปตามสูตรนะครับเนาะ
ศูนย์จะมีจะมาบนไหมครับคุณโยนโยนลูกแก้วลูกแก้วลอยขึ้นไหมครับลูกแก้วลอยอืมมีศูนย์ถ้ามากก็มาบนศูนย์เนี่ยครับ
โอ้ ครับผม
ผมแต่ว่าแต่ว่าผมคิดว่ามันจะบ่มาศูนย์เก้าเก้าศูนย์ตัวเก่าอีกบ่
ว่าตัวเก่าอยู่
อืม จังว่านะครับเนาะอันนี้ก็ความฝันดอกอาจารย์นะครับความฝัน
ครับผม
บางทีเตียตีตามความฝัน
ครับครับ
มันหังหังเผอิญพันพันแม่นไปยังสันนะครับผม <laughs> เอานะครับอาจารย์เด่นให้คือเด่นเจ็ดเนาะอาจารย์เนาะ อืม
ครับผม
เป็นจังไดหลักร้อยจะมีบ่งวดนี่ชุดสามโต หรือจังได
หลักร้อยคือเขายากครับหลักร้อย
เนาะครับเนาะอืม
ครับผม
จังไดครับเลขปูบ่มีมาหรอบ่เลขปูมีมาบ่
เลขปู่เพิ่นให้มาทีละตัวเลยครับ
บ่ครับอืม
ครับผมเลขให้มาเป็นเลขวิ่งตัวเดียวใช่ไหม
อืม อืมเข้าดีบ่
เพราะว่าเพิ่นก็ให้มาเก็บอยู่แต่ว่า ก็เลย
เอาทางงวดนี้ได้มาโตก็ลงเป็นเลขวิ่งเลขวิ่งของปูให้เพิ่นก็ได้ได้แหละครับผม
เพิ่นให้มาตัวเดียว
คันเลขวิ่งเพิ่นแม่น
ครับผมให้มาตัวเดียว
อืม อ่าเลขวิ่งนะครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างหรือเพิ่นเพิ่นบอกว่าว่าเป็นล่างหรือเป็นบน
แม่นแม่นครับมาได้ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้เพิ่นว่ามาได้ทั้งบนทั้งล่าง เป็นเลขห้าเอาท่านผู้ชมงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เจ็ดมาแม่นบ่
ครับผมแต่งวดก่อนเพิ่นให้
อืม
ก็ให้เก็บแต่ว่ามันมันบ่เข้า
อืม
แต่ว่างวดฝากคุณเพิ่นให้หก
ครับ
มันลงล่าง
หกสามอืม
ครับผมมันเลยตึ้งผิดๆถูกๆผมก็เลยบ่
อ่ะ เอานะครับ
มันมาผิดงวดว่าหั่น
ครับ บ่าวเฒ่ารบกวนซ้ำนี้ครับผมอาจารย์
ครับครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ขอให้เฮงๆรวยๆครับ
ครับอาจารย์เฮงๆรวยๆ
ครับครับ
ครับผมให้ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคนำ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
เอาท่านผู้ชมอสารคามนะครับสายด่วนกลางดึกนะครับผม งวดสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นสไตล์คล้ายๆครับคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับจะเป็นคน เว้าหน่อยๆเว้าซ่าๆนะครับผมแต่ว่าให้เป็นคนจริงใจ นะครับตัวเลขได้มากจังได้ก็ให้จังสั่นนะครับเนาะ เอางวดนี้อาจจะไปตรงกันแน่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ากับสูตรอาจารย์ไผอาจารย์มั่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ไม่ได้ไปเอาของใครมาสูตรใครสูตรมันเนาะอาจารย์เพิ่นว่าตัวเลขบ้าวเท่าก็เห็นตั้งแต่ตองวดแล้ว นะครับผม วิ่งเจ็ดกับแปดนะครับ บนล่าง เน้นบน เด่นที่เจ็ดนะครับเลขติดหนึ่ง สอง ห้า หกจับคู่ให้เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด หก แปด หนึ่ง แปด สอง แปด หกนะครับอาจารย์เน้นที่เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด ห้าท่านผู้ชม ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สู่ขู่สุขคนนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนที่สำคัญเฮงๆให้ได้โชคครับผมพบกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับผม